สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ Channel Fanboys
เย่
ก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้มี cover version ของพี่ไบรท์ออกมา
เนาะวันนั้นที่เราดู trailer เราได้ยินเสียงเพลงเนี้ยคอคออยู่เนาะ
มากันติดติด อ่าเราได้ยินเป็นเมโลดี้
ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าใครร้อง
เออ เอาเป็นพี่ไบร์ทร้องจ้า
ถูก เออ
Surprise
บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้นั้น
นั้น
ไม่ว่าอะไรจะออกมา <laughs> ก่อน หนังจะฉายเราทำทุกอัน
ถูก
<laughs> ก็นี่ไงเขาปล่อยเมื่อตอนเย็นเราก็มาทำแล้วเนี่ย
ใช่ความรักล้วนๆ
เอาให้สะสม สะสมกับความคิดถึง
ความรักล้วน เนาะคิดถึงพี่ไบร์ทเนาะ
ถูก
เนาะไม่ค่อยมี
ถูก
แล้วเดี๋ยว
รายการให้เราดูเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวจะไปออกทอล์กกันเธอเลยไง
เออวันอาทิตย์นี้
ใช่
แล้วหนังเรื่องนี้ก็เนอะรอบ เขาเรียกอะไรนะวันออนเอ้ยวัน
ปฐมทัศน์
พี่เมีย
วันเออรอบปฐมทัศน์ก็วันที่ยี่สิบสองแล้วก็วันที่ฉายเข้าโรงจริงๆก็คือวันที่ยี่สิบห้า
ถูก
อืม ได้เจอหน้าพี่ไบร์ทช่ำๆรู้สึกมีความสุขจังเลยช่วงนี้
จริงเนาะแล้วทีเนี้ยเขาพี่ไบร์ทก็ไปอยู่ในจอใหญ่นี่คือตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องอะไรนะขั้นกูเดอะมูฟวี่เนาะ
กันปู
ดู The Movie
เออ
เออนี่ก็มาอีกรอบหนึ่งที่จะได้ไปอยู่ในจอใหญ่
ใช่
ตกลงเหมาลงยังลุง
ใช่ก็ใครที่ ไปดูแล้วเจอพวกเราก็ทักทายกันได้นะจ๊ะเพราะน่าจะวนหลายรอบอยู่
ใช่
<laughs>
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 งั้นเราไปฟังเพลงเลยไหมว่าเวอร์ชั่นพี่ไบร์ทเนี่ยจะเป็นยังไงนะ
ไป ไปจ้า
กับเพลงนะหน้าทองไป
ไปจ้า
อืม
อุ้ย
โอ้โห
ตกใจ
พี่ไม่อยากไปที่ที่มัน
โอ้โห
<laughs> ตูดเต็ม
ดีกว่านี้ใช่ไหม
จอ
ไม่อะ อยู่ที่นี่แหละ ดูเหลวแหลกดี
เอา
เขาแต่งหน้าดีเนาะแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งอ่ะ
แต่ว่าถ้าจะอยู่ที่นี่เนี่ย ต้องร้องเพลงนะครับ
โอ้ย ดูดิแต่งหน้าแบบเหมือนเหมือนใช้ชีวิตปกติไม่ได้แต่งอะไรเลยอ่ะ
เธอนั่นแหละไปร้อง ร้องให้ฟังหน่อย
โทนสีโทนอะไรอย่างเงี้ย อีแผลเป็นนี่คือเพราะว่าทุบหน้าตัวเองใช่ไหม
ใช่
คุณลูกค้าทำรายการอะไรคะ
<laughs> อีแผลเป็นที่หน้า
มาทวงหนี้ครับ
โอ้โห
ใครต่อใครที่มองเข้ามา
โอ้โห
มีแต่คนในช้าที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว
เสียง
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
ง่ายๆเลย แค่คุณมาเดทกับผมผมจ่ายดอกให้เลยหนึ่งวัน
ท่องคาถาหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจที่มีแต่
น่ารักอะขำอ่ะ
เด็กอนุบาลอ่ะ
ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลา
ตกหมึกเหรอ
โอ้ยน่ารัก
ย โอ้
โบเป็นนักเลงจริงปะเนี่ยโบ
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอ
โบไปเป็นนักร้องเถอะลูก
เออ
หวั่นไหว
โอ้ยเสียง
อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวเธอได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใครนอกจากฉัน
อุ้ยโอ้ย
ถ้าเราจะเดินไปด้วยกัน มันก็ควรจะพากันไปในทางที่ดีขึ้น
กูบอกมึงแล้ว เฮ้ย เขาหลอกแดกมึง กูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงเหรอ มึงถึงต้องทำกับกูแบบเนี้ย
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม
นี่คือนี่ สถานีตำรวจป่ะเมื่อกี้ที่ร้องไห้อ่ะ
อยากให้เธอหลงรักใครนอกจากฉัน
ใช่
โอ้ย ทางแกนปิกนิก
อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
เอาจบแล้วเหรอ
โอ้โห
อืม
ฟังไปขนลุกไป
เพลิน
<laughs> ทั้งเพลงเลยอะ
เพลินมากเลยอ่ะ
เพลิน
อุ้ย
ดีจังเลยอ่ะ
ดีแล้วคือเป็นการดึงเอาบางฉากบางตอนจากภาพยนตร์มาให้เราดูแล้วมันเพลินเนาะตัดต่อ smooth
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
ใช
ใช่
่
แล้วคือเนี่ยอย่างอย่างที่เราเคยบอกเนาะพอพี่ใบร้องเพลงแบบเสียงแบบปกติที่มันเป็นเต็มเสียงเขาอะมันออกมาแบบโอ้โห
อืม
เนี่ยแหละ
ละมุน
มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
อืม
เนี่ยแหละสิ่งที่อยากฟังจากไบร์ท
ที่ต่างจากโจอี้อะไรประมาณนี้เนาะ
เอา ดี เอ็ม ไปบอกเขาไหม
<laughs> แรงนะ
ชอบอ่ะ
คือมัน
แต่ว่าพอดู เอ็ม วี เนี้ย มันจะมีความรู้สึกว่าโบ้เนี่ย อันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่าโบจะเป็นคนที่แบบนักเลงหัวไม้
อืม
ร้ายกับทุก
อืม
คนแต่จะดีแสนดีกับเธอคนนี้แค่คนเดียว
หรอดูแล้วฉันว่าโบดูอ่อนโยนมากเลยนะ
เออ
มันเนี่ย
ในความรู้สึกอ่ะคือแค่การแสดงออกว่าเขาร้ายอ่ะโบ้อ่ะ
มันดูอ่อนโยนกับ ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะนางเอกอ่ะ
ไม่อ่ะแต่ดูว่าจะอ่อนโยนกับทุกคนอย่างที่ทุกอย่างที่ที่โอนกับ
อืม
หรอ
ปายบอกเออเพราะว่าคือคือ เราแอบเห็นตั้งแต่ใน trailer นึกออกปะ
อืมอืม
คือเหมือนเขาช่วยทุกๆคนที่เป็นลูกหนี้นะไม่ใช่แค่
อืม ใช่
อืม
ไม่ใช่แค่ยาย่านะ
อืม
อืม
คนมันร้ายกับคนอื่นที่ไหนคือเอามาตีหัวตัวเองเพื่อ
เออ
ไม่ถ้าอันนั้น
ขู่เขาว่าไม่จ่ายเงินอะไรเงี้ย
อันนั้นคือเราดูจาก trailer ไงแต่ถ้าเราดูเฉพาะ
อ่า
เอ็ม วี เนี่ยฉันจะมีความรู้สึกอย่างนั้น เราจะแบบว่าเหมือนแบบ มันเป็นคนร้ายที่ไปตีกับคนอื่นทำตัวไม่ดีจนผู้หญิงเนี่ย เขาเริ่มที่จะออกห่างจากเขา แล้วตัว ของโบอ่ะจะพยายามก็คือร้องเพลงนี้ขึ้นมาเหมือนประมาณว่าฉันจะทำยังไงก็ได้อะ ให้เธอรักฉัน ใช้มนต์คาถาก็ได้ให้เธอยังหลงรักฉันอยู่ เห็นว่าแล้วฉากเขาก็จะมีแบบว่าไป ตีคนนู้นบ้างคนนี้บ้างไปโรงพักบ้าง นางเอกก็พยายามจะบอกเฮ้ยเราต้องคบกันแล้วอ่ะ มันต้องดีขึ้นไปสิไม่ใช่คบกันแล้ว
เนี่ยทำไมซีนที่ลง
ก็ยังเลวลง
ซีนที่โรงพักอ่ะในความเข้าใจนะเข้าใจว่าคนที่โดนจับคือยาย่าวะเมื่อกี้
อืม
ที่บอกว่ากู ไปทำเหี้ยอะไรให้มึงอ่ะ แล้วตัวโบ้นั่งร้องไห้อยู่ข้างนอกอ่ะ
นั่นแหละ
เพราะเห็น เพราะเห็นที่เห็นนะคือยาย่าอยู่ข้างในกับตำรวจอีกคนหนึ่งแล้วก็โบ้นั่งอยู่ข้างนอกที่โต๊ะ
หรือโบก็โดนจับมาแล้วยาย่ามาประกันตัวไม่
ไม่ไม่ใช่สิ
นี่คือมันโนแจมกันเดียวนะ
เออมโนแจมกันอีกแล้ว
เดาไปเรื่อยๆก็รอดูอาทิตย์หน้า
อ่ะไว้ก่อนเรื่องนั้น เรามา เออเราเอาเรื่องเพลงก่อนถึงบอกว่าเรื่องเพลงอ่ะของเดิมมันก็เพราะอยู่แล้วเนาะของต้นฉบับ
ใช่
เออมันก็เพราะอยู่แล้วแล้วมันก็ขึ้นหิ้งอยู่แล้วอะแล้วทีเนี้ยอันเนี้ยเขาคือมาเป็นเวอร์ชั่นที่พี่ใบเอามา cover ซึ่งก็มันถ้าเท่าที่ฟังเนาะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่า ต้องขอโทษด้วยก็คือว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้มา rearrange ใหม่ให้เป็นแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่แค่มา cover เฉยๆโดยใช้
อืม
ใช่
อ่า
เสียง
ใช้
อ่า
พี่ใบมา
ใช้เมโลใช้เมโลดี้
เพราะว่า
cover
เดิม
เพราะว่าตัวของโบร้องคาราโอเกะไง
อืม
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 เออ
แล้วคือเสียงแบบเนี่ยถึงบอกว่า ชอบอ่ะชอบพี่ไบร์ทเสียงเวอร์ชันเนี้ย
พี่ไบร์ทเสียงสูงจังเลยอะร้องตามไม่ได้
สูงสูงจริง
เออ ชอบมากฟังแล้วโอ้โหตายห่าแล้ว
อย่าเพิ่งตายรอไปดูหนังก่อน
ใจเย็นๆต้องต้องดูหนังก่อนลุง
แล้วค่อยตาย
<laughs>
เออไปไปดูหนังก่อนแล้วโบมาทวงเงินก่อนให้โบทวงเงินก่อน
เออ
แต่ชอบอะคือ เรารู้สึกว่าจากจากตัว Official Trailer ทั้งสองเวอร์ชันที่ปล่อยมามันก็จะเห็น mood mood หนึ่งเห็นมีความ
อืม
อืม
nightlife มันจะดู tempo มันจะดูเขาเรียกอะไรมันจะดูเร็วกว่านี้ป่ะ
อืม
อืมอืม
มันดูตึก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 กว่านี้แต่ว่าพอมาพอมาดูเหมือนกับ
ใส่ เอ็ม วี
ตัวอย่างภาพยนตร์ในเอ็ม
ทำเอ็มวี
วี เนี้ย
เออทำเป็นเวอร์ชัน
มันดูช้าลงอ่ะ
เอ็มวี
มันเลย slow ลง
tempo มัน มันช้าลงแล้วมันดูละมุนดูมี
มัน
ความ
เออมันน่าจะปรับให้ช้าลงเพื่อให้เข้ากับเพลงด้วยเนาะเมโลดี้กับเพลง
หวานความ เออ
อืม
ใช่ มันก็จะเห็นอีก tempo หนึ่งของหนังอะได้เห็น part โรแมนติก ได้เห็น part อ่อนโยน
อืม
การแบบไปป้อนกล้วยช้างหรืออะไรเงี้ยคือมันดูมันดูว่าโบ้เป็นคนจิตใจดีจังเลยอะเด็กเดิน มาชนยาย่าแต่ว่าโบ้เองก็แค่ประคองยาย่าไว้ไม่ได้หันไปโวยวายอะไรเงี้ยคือคือมันทำให้เห็นแหละมุมอ่อนโยนของผู้ชายคนนี้อะ
อืม
เหมือน dating อ่ะ
อืม
dating กัน
ใช่
แล้วก็ไปแลเงาสีเหลืองให้เขาไง
อืม
เราได้จับมืออะไรของเขาที่เขาเคยพูดอ่ะจะเขาจะระบายสีเหลืองอะไรสักอย่าง
มันเลยรู้สึกว่า
อ๋อที่บอกว่าจะ เว้นหนี้ไปวันหนึ่ง
ใช่ความแบบว่าอ่อนโยนจังเลยเลยอ่ะนักเลงหัวไม้มานั่งระบายสีในกระดาษแล้วก็เป็นกระดาษทำมืออ่ะน่ารักจะตาย
เออใช่ใช่ เออแล้วถึงบอกว่ามันเด็กอนุบาลถึงบอกว่าเขามันคนจิตใจมันดีไง
สามขวบ
หรอน้องโบ้สามขวบเหรอ
คือคือการแสดงออกเขาเรียกอะไรบุคลิกท่าทาง อะมันดูแบบทำต้องทำให้คนอื่นเขารู้สึกกลัวเราอ่ะเพราะว่าด้วย
อืม
อืม
สายอาชีพเขาอะเนาะ แต่ทีเนี้ยในส่วนตัวคิดว่าเพราะเขาเองก็น่าจะเป็นคนจนเหมือนกันเขาถึงเข้าใจคนจนด้วยกัน ถึงจะเป็นคนทวงหนี้ก็
เป็นไปได้
เถอะแต่เขาก็เข้าใจไงว่าคนมันถ้ามันไม่ถึงที่สุดจริงๆมันก็คงไม่มากู้เงินเขาอะ
อืม
เมื่อเมื่อกี้ฉากลงพักกันที่ลุงบอกอ่ะ
เนาะ
อืม
ก็เลยลองกลับไปย้อนดูนิดนึง
อืม
ไปเจอโอ้ตายแล้ว ชุดที่ยาย่าใส่เป็นชุดเดียวกับที่ร้องคาราโอเกะ
ก็คือเหตุการณ์เกิดจาก
น่าจะหลังจากร้องคาราโอเกะเสร็จแล้ว
หลังจากคาราโอเกะเหรอ
เนี่ย
คุณบ้าหยุด
ตายห่า
spoil
หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันอยากไปดูในโรงภาพยนตร์
เนี่ย จอจอหยุด
พอแล้วเออเออเราพอเหอะ
หยุดหยุดค่ะหยุดวิเคราะห์เดี๋ยวนี้
อุตส่าห์ไม่ดู detail เลยนะ เอาจริงๆนะดู เอ็ม วี นี่คือไม่เก็บ detail ไม่อะไรเลยนะปล่อยผ่าน
ใช่คือเรา
จริง
แล้วฟังแต่เสียงอย่างเดียว
เราอยากฟังเออเราอยากมาฟังเพลงตั้งใจมาฟังเพลงอย่างเดียว
เออเพราะไม่งั้นน่ะเรารู้ว่าการตัดบางส่วนมาใส่ใน เอ็ม วี มันคือการ spoil เรานั่นแหละ
อืม
อืมอืม
ถึงแม้ว่าเราจะเห็นใน trailer เห็นอะไรก็เหอะแต่ก็แบบ
เนาะอ่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ
เนาะ
detail ในการชมภาพยนตร์รอบที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่อยว่ากัน
อืม เออค่อยว่ากัน
ได้ได้
โอเคก็
วันนี้เรามาเสพเพลงก่อน
ถูกต้อง
ฝากด้วยนะครับใกล้จะเข้าโรงภาพยนตร์เต็มที่แล้วเนาะกับเธอ ฟอร์แคช สินเชื่อรักแลกเงินนะครับไปดูพี่ไบร์ทไปดูยาย่ากันได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้เราสี่คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคอนเทนต์หน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีคร
ครับผม ครับ สวัสัดีคร
บ
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบาย
เจ๊จุ
บาย
นั่งยิ้มตบให้
<laughs>